อืมตึกจีลงมันทุกคนเลย เพราะว่าปลามันตื่นน้ำไหม ปลาปลาซิวปลาน้อยตัวนี้
ก็ชื่อหง
ปลาน้อยหางแดง เอามือเอามองมาใส่ทุกคนเลย
หาที่เรา เจ็บเจ็บเจ็บ
เอามองมาใส่รัดไว้ พอดีจะน้อยน้ำเต็มมันแตะออกข้างหน้านี่ละปลานะโอ้ มันขึ้นมาจากภูไต โอ้ลึกเลยน้ำกัน น้ำพดกับปลาลง ปลาปลาน้อยหางแดงทุกคนเลย ยนบูบแน่แล้วก็ปลาน้อยแน่ ปลา ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามนะครับชม อืมวันนี้เฮากะหลังจากลงมาตะป่าแล้วก็ได้มาหน้าทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งๆ อืม เดี๋ยวนี้ก็เสียงควีนห้องเชี่ยวเชี่ยวนะ อ่ะ มันตกซ้ำแจงเมื่อคืนนี้นะ ตอนนี้เราไปหาเลาะเบิ่งป่า คือว่าสิป่าปีนตามกลางหน้านี่นะ ป้อหนำไม่ถือว่าหลายเลยทุกคนเลย จะจะเต็มพาย มือแรงสุกใช้อึ้งจีหองทุกคนเลย มืดพลกามืดมาอยู่นะตอนนี้นะ บางเธอมันชีตกอีกจากแบลง เขาพตกแบลงเขาก็ได้อยู่การอึ้งและการนอนอยู่พี่เลยแมลงนะ ได้บ่ปลานะ
ไม่หอยน้อยหนึ่ง นี่น่ะน้ำโหน นี่น้ำน้ำ
ปลาขึ้นวิทย์เลยทุกคนเลย เขาเอาได้ได้หอยนี่นี่นี่เอาไหมมานี่
ตื่นสายไม่ชอบของเขา
มาหอยโกง มาหอยปากกว้าง อ๋อหนำมันหลายเลยทุกคนเลย เป็นตะดำเลยหน้ากะ แต่ กาบทันยาว โอ้ตกน้ำกำลังมาทุกคนเลย ปลาดีทุกคน ปลาตีนตัวใหญ่ขนาดเลย เสื้อใส่ไว้ทุกคนเลย ลัดป่าขึ้น จะได้หาชิมายาม ตึกจิลงมันทุกคนเลย เพราะว่าปลามันตื่นน้ำไหม ปลาปลาซิวปลาน้อยตัวนี้
ก็คือหมู
ปลาน้อยหางแดง เอามือเอามองมาใส่ทุกคนเลย
หาที่นี่เทียบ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 
เอามองมาใส่รัดไว้ พอดีจะน้อยน้ำเต็มมันแตะออกข้างหน้านี่ละปลานะโอ้ยมันขึ้นมาแต่ผู้ไต คือมองไว้ทุกคนเลย ฝนตกไหมน้ำ น้ำมาไหมปลามันตื่นตื่นน้ำไหม โอ้ย เย็น จะน้อยน้ำขึ้นมาหอดทีนี้ โอ้ลึกนะน้ำกัน ใส่มองไว้ทุกคนเลยน้ำกำลังมาดีนี่นะ น้ำตูนมาแต่พายเขาเจ้าผู้ตูนลงมาใส่พายเขานี่ จะได้มันก็เต็มเต็มมาปลามันตื้นน้ำไหม ถือบ่จิลุกนะ ฮะ นี่ตอนนี้ก็ตะก้าวน้ำทันมีเลยเดี๋ยวนี้มัน เต็มเลย สิแล้วถืออยู่นะ
ป้าแล้วนี่โต
อืมได้อยู่ทุกคนน้อยๆนึง ปลาทางได้หลายสำเร็จ
ไหนล่ะ
ปลาตกทุกคนเลยปลาน้อยหางแดง นะ โอ้ถือว่าได้หลายเติบที่โทยดึงไม่ได้ได้ อืมต่อ มกคักได้ได้ แกงเชื่อเผยยอดโบบ
มก มกออกเลยลูก
แกงเชื่อยอดโบบนู่นยอดโบบก็มี
แกงอัมบ่
อืม แกงเชื่อยอดโบบยามนี้โอ้ยอดโบบปงใหม่ มองเขากะ โชคใจยังบ่ถือสมอยอยู่ใส่กับพยายามแล้วก็บ่ถือ
อืมบ่
อืม ดังไฟแกงปลาก็ทุกคนเลยแกงปลาซิว ปลาน้อยหางแดง การมาแต่คืนนี้มาลัดเอาแต่คืนนี้ยังได้ป่าแล้วฝนตกแต่เมื่อคืนนี้ ตอนจะแจ้งนะฝนตก ตับแจ่วเสื้อแกงปลาปลาซิวเสียงเควดก็ฮ้องอยู่เสียอยู่ทุกคนในกลางนา มันตื้นน้ำไหมฝนตก น้ำก็ใกล้จะเต็มผายแล้วปูคอยเบิ่งอะ
ซื้อปลาหมอนะ ติดแล้วบ่ไผนี่
นำโฟดกับปลาลง ปลาปลาน้อยหางแดงทุกคนเลย ยอนโบบแน่แล้วก็ปลาน้อยแน่ ปลาซิวกับบ่แม่นเนี่ยปลาน้อย ปลาน้อยหางแดง ปลาซิวมันสิตัวใหญ่กว่านี้นะ
เป็นหมกหม้อที่แซ่บกัน
อืม มกแขวนโอ้คักได้ดิ สุกแล้วก็ปรุงมาดิ อ๋อ
เค็มหน่อยนึง ยมมกสุกี้
ปลาโตสำลาบอยู่เลย อืมมาทุกคนกี่ข้าวเทมเดียวมานี่ มีแกงปลาปลาน้อย ปลาซิวก็อีแมนปลาน้อยนี่นะแกงเขียวยอนโบก
น้อยห่างเด้อ มกมองเข้าที่เซ่
ให้เป็นแบบโค
แก้ว
โคแม่บ่ทำกันเลย ไม่มีน้ำ
ไม่เอาน้ำเอาสักตอน
เย็นแล้วได้เพนเลย
บ่ได้ ยามันโลลีน
โลกก็เล่าเล่าแล้วละมันกัน ลูกกับเขาน้อยมากับรักเขามัน
อืมช่วยเหรอ
ลำบากกัน ตั้งพันไปพระนั้นมันผมไปเห็น ให้ชิมให้ชิมกันน้อย มันคมหลายคม
จากกินข้าวยาแล้วเราพยายาม ใส่แล้วก็ยามมองทุกคนเลย เพราะว่าเขาจะยามตอน ทิ้งๆเนื้อผัด เพราะว่าเขาหากระซื้อมองกะมันบิทึกเขาก็สิได้พยายามลองเบิ่งตอนนี้ก็เคยจะค้ำแล้วนะประมาณสามโมง สองโมงสามโมงนี่แหละ มันจะถือบ่นะน้ำกะกำลังมา มือเขาเซอเสานี่นะตอนนี้น้ำมันกะ โอ้ยจะเต็มพายแล้ว เขาสิได้พยายามเบิ่งก่อน น้ำขึ้นจะเต็มพายเลยทุกคนเลย มองเขาก็โอ้ยถือบุดีสมอยอยู่ เขาสิพยายามใส่ก่อนนะเขาสิมายามมอง น้ำก็ไหลจอกๆทุกคนเลย ไหลคอยแล้วนะน้ำก็ ถือบ่ได้ใส่เขาดิ โอ้ ถือกระปูตัวหนึ่ง ปลากระเดิดสองตัว
เออมาดูนะ
ถือสองตัว
ตาเธอ
แล้วไปตัวหนึ่งอ่ะ โอ้หลอดปอกไป
กระเด้อ
กระเดิด ปลากระเดิดกับกระปูตัวหนึ่ง
คือบ้าน
ปลากระเดิดตัวหนึ่งทุกคนเลย โอ้ยจะพยายามมองก่อนปะนี่ น้ำก็หลายละ เร่มองกัน ตัวนี้สองตัว สองตัวเลย สองตัวสองตัวสองตัว สองตัวเลยเห็นมอง สามตัว สามตัวเลย ปลากระทืออยู่ทุกคนเลยมองแต่ปลากระเดิดแล้วก็ปลาเข่ง ถือบีหลายไปเลยนะ เก็บพังน้อย แต่บ่งามปานใดน้ำจะโทมมัน เฮาก็เลยเก็บมา
เอออยู่ตลาดนะแม่ แม่
อืม ปลาก็ได้เจ็ดแปดโตทุกคนเลย ต้มปน กินกับผักนอกโอ้โหเข้าท้าเลย โอเคทุกคนเลยมาตอนนี้เฮากะ อย่ามองอย่ามองกับพี่ทื่อทุกคนเลยมาเช้านี้นั่นฝนถือว่าฝนตกแห้งฝนตกแห้งควีด ควีดกับห้องแซวเซวนะคันกำมันตกแต่หนแรงนี่เฮาสิได้กินอึ่ง อันนี้มาก็เฮาใส่หมองแล้วก็เชื่อใส่กับพี่ทื่อ ถือปลาถือมองประมาณ เจ็ดแปดตัวนี่แหละปลาเข่ง มาตอนนี้เฮาก็ จะได้มือแล้วทุกคนเลย พักผ่อนอยู่บ้าน มาวันนี้ก็คลิปเฮาก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชม